<laughs> จะหาก็บ่ได้แล้วซื้อ
เอาคือ
ใจเมื่อคืนนี่จังว่าโทรบอก
เอาเงินห้างนั่นบ่ไปเฮ็ดนั่นบ่
คืนนี้โทรศัพท์บอก แม่
เอาคือไอ้ตัวคือกัน
อันได้แล้วก็โทรไปบอกเลยบ่รับประมาณทุ่มหนึ่ง
โอ้ หาซื้อใส่ละบาทนี่
จังหวะนี่ติ เลยก็ได้ไปสองสามลอตเตอรี่นี่ห้าหกใบแต่ว่า32บ่มีเลย
โอ้
จ่ายบาทละ30ก็อยู่นี่เขาหลายมาก
โอ้ย
ได้ทีเดียวโคโล
โอ้ยเนาะหาซื้อใส่ละบาทนี่
จ้ะ ลองเบิ่งลองเบิ่งหาเข้า หาบ่เข้าก็ว่าบ่เป็น
อืม
ลองเบิ่งเด้อ
เอาคือได้หน่อยค่ะ
มันก็ เพิ่นนั่น เพิ่นขอจังซี่มาคันสิแม่นเลยอย่าให้หลายตัวนะ เลยได้ตัวเดียว
อ๋อ ค่ะ
ได้ตัวเดียวโคโลเลย
คือท่านได้ซื้อเนาะบาทนี้เนาะ
แต่ก็สั่งลอตเตอรี่นี่เขาก็สิเอามาให้นี่ได้จักต้องสำบายก็ยังไค
แม่นอยู่
ได้
แต่ว่าทางอื่นก็หลายอยู่เด้
จักเขาใส่นี่แล้วก็บ่ฮู้เขาว่ามันตรงกับเขาเจ้ามันจะเป็นจังได
โอ้ตรงกันคักตรงกันกับ เลขปู่578นี่แหล้ว
ถ้าวิ่งมันวิ่งล่างสาม บนหรือล่างมาวิ่งถูกสาม
วิ่งวิ่งดิ
แม่น
วิ่งล่างสามดิ
จ้ะ ว่าเพิ่นก็ให้ซ้ำนั่นเนาะก็บ่ได้ซอยอิหยัง
ค่ะ
บ่ได้หลายโต
ค่ะแต่ว่าสามก็มาแห้งเนี่ย
แม่น
ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มเพิ่นก็เว้ากันอยู่ที่ว่าสามก็มา
แต่ว่ามันสิมาบนมาล่าง
เขาว่าให้วิ่งเลยนะ
อัน ญี่ปุ่นจ่ายจังไดของเอื้อยอยู่นี่นั่นล่าง4,000 1,000ไป4,000บน1,000ไป3,000
โอ้โห
มันแม่นแบบนี้อยู่บ่
ซื้อเป็นบาทบ่
บ่ได้ซื้อเป็นพันนี่5,000จังซี้นะวิ่งหาตัวละ5,000สามบนสามล่าง
โอ้ก็ได้3 บาท4 บาทนั่นล่ะแล้วแต่เจ้า
อ้าว
ทั้งนี้บ่ค่อยวิ่งไหมอยู่ทั้งนี้บ่ค่อยมีวิ่งไหมค่ะ อันนี้ก็ซื้อแต่ในเว็บจังซี่นะ
ลองเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้แล้วเขาสิมาส่งเดี๋ยวจะต้องสำบายเลยเอา
อืม
เฮ็ดตัวเดียวโคโลเด้องวดนี้สิเป็นจังไดงวดที่สาม
ค่ะ
บ่ฮู้เบิด
จ้าจ้า
ซื้อร้านอื่นไป
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ร้านใด
มันบ่งแหละไป ซื้อน้ำมากินเราแต่ก็ได้ไป
ให้หนูไปซื้ออยู่บน
อืม
ร้านใดเนาะหนูคือบ่รู้จัก
ร้านไหนก็มีมันแซ่บ เอาอันนี้เอา ตลาดน้ำกระเดะ ซื้อมาหลด
ลองเบิ่งเด้อล่ะเด้อ
นี่สิไป
ค่ะ
มาสิ
ลองเบิ่ง
ค่ะค่ะค่ะ
หามันเข้า
จ้าจ้าจ้า
น่า
จ้าจ้า
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับเมื่อกี้นี่เนาะเงินเพิ่งห้างเพิ่นก็ไปเฮ็ดแล้วนะฮะ เพิ่นกระไดมาแล้วนะฮะ
กินยำได้ไหม ยำ
อะไรก็ได้ รวมมาม่า มาม่าเด้อ ค่ะเมื่อกี้ลูกสาวกับมาเนาะ นะฮะ เงินห้างเมื่อกี้เพิ่นก็บอกไปแล้วเดชสกาก็มาตามให้โค้งสุดท้ายย้ำเม็ดเดียวโคโลนะฮะ งวดวันที่1 มีนา 2565ล่างเม็ดเดียวนะฮะ ล่างเม็ดเดียวใครสนใจครีมก็ทักไลน์เข้ามานะคะท่านผู้ชมสบู่เจ๊แดงก้อนละ132ก้อน300นะฮะ ถ้าเอาใครเอาชุดหนึ่งนะคะชุดหนึ่งก็อยู่ที่ 1,300 บาทสบู่สีส้ม สบู่สีส้มก็จะ สำหรับคนที่เป็นฝ้าหนานะคะส่วนใครที่ไม่เป็นฝ้าก็ใช้สีขาวนะคะ ก็กันแดดได้หน้าไม่แดงนะฮะเอาไปใช้ดูเซตหนึ่ง 1,300 บาท ถ้าเอาเป็นคู่กันก็ 1,300 บาทเหมือนเดิมเพราะว่าเราจะแถมสบู่เจ๊แดงให้1ก้อน ฟรีนะคะใครสนใจ add ไลน์เข้ามานะคะ แล้วก็ไม้พยุงใครอยากบูชาใครอยากจองสั่งจองได้เดี๋ยวเดอะสกาวจะขึ้นให้ เบอร์โทรทางหน้าจอนะคะเนาะ เดี๋ยวจะเอาเลขขึ้นให้ส่วนกระจับเงินกระจับทองจะหมดแล้วนะคะใกล้จะหมดแล้วเหลืออีกประมาณ20คู่20คู่ก็จะเป็นปิดรายการนะคะใครสั่งจองได้ก็สั่งจองทันตอนนี้เหลืออยู่20คู่หมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกแล้วนะคะ สำหรับรุ่นนี้ก็จะหมดแล้วก็ไม่มีอีกนะคะ นะหมดแล้วสำหรับกระจับเงินกระจับทองก็ ขอบคุณมากๆ FC ขอให้ FC ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวย มีกระจับเงินกระจับทองทางด้านเมตตาค้าขายเงินเข้ามาทั่วสารทิศนะคะเราเชื่อว่ามันได้ผลจริงๆนะคะ เอาไปใช้ทุกคนใช้ก็ใช้ได้ใช้ดีหมดทุกคนนะคะสั่งแล้วก็สั่งอีกก็ขอบคุณ FC นะคะตั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ ส่วน FC เก่าที่เอาไปก็ยังสั่งเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าเราบอกว่าณตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ20คู่นะคะ ใครสนใจรีบสั่งจองกันเข้ามาเลยนะคะส่วนสบู่เจ๊แดง3ก้อน300นะคะ390นะคะถ้าใครไอ้2ก้อนก็ อยู่ที่ ถ้าใครเอา2ก้อนเนาะ2ก้อนก็300ถ้าใครเอา3ก้อนก็390 390ฟรีค่าส่งนะคะชุดเซตนี้ก็จะเป็นเซตสำหรับคนที่เป็นฝ้านะคะใครที่ตากแดดนะเป็นฝ้า จะจางลงนะคะอันนี้กลางคืนนี่กลางวันเซตหนึ่งมีอยู่3ตัวนะคะแถมฟรีสบู่เจ๊แดง1ก้อน แล้วก็ ชุดนี้ก็จะเป็น สำหรับคนที่เป็นสิวผิวหน้าดู เรียบเนียนขึ้นแล้วก็ตึงขึ้นลองเปิดใจใช้ดูนะคะเซตนี้ก็จะเป็น 1,300 บาทอีกเหมือนเดิมสบู่เจ๊แดงก็ add ไลน์เข้ามาได้นะคะลองใช้ดู นะคะเดือนสกาวก็ใช้อยู่ ทาตัวนะคะ ฉันมาดูเงินห้างเนาะมาดูเงินห้าง เงินห้างกัน FC F เก่า FC ไม่กับบอกให้เดือนสกาวตามคัก ก็เรียกงวดนี้งวดที่2งวดที่แล้วก็เข้า57งวดนี้ก็ให้ตัวเดียวให้ท่านผู้ชม FC รีบไปหาจับจองไว้ว่าอยู่ดีมีไผซื้อแล้วเนี่ยไป นะฮะมีไผซื้อแล้วเนี่ยไปนะฮะ ถามตัวเดือนสกาวซื้อไปซื้อลอตเตอรี่ส่วนตัวจริงๆน่ะยังบ่ทันได้เท่าไหร่เลยนะฮะยังไม่ได้เท่าไหร่เลยนะฮะ คือแบบ บ่เทิงบ่กล้าซื้อหลายอย่ามันบ่ออกนะฮะเพราะว่าหยัง บ่มีคนมักนำเจแดงก็บ่มักพหัสก็บ่มักนำงวดนี้เพิ่นก็มักพหัสเพิ่นก็มักไอ้38 38กับ16เดือนสกาวก็ซื้อไว้แล้ว38กับ16นะฮะ คือแบบ16นี่ก็ซื้อเป็นแสนแล้ว นะฮะฟ้าไปจัดจองเพิ่นมักพหัสเพิ่นมัก16ข้างล่าง ปรากฏว่าเจ้ามือเอามาคืนเบิดถึง16ถึง38แต่ว่า32นี่เพิ่นบ่คืน กันอยู่แต่ว่าบ่คืนแต่ว่าเจ้ามือก็ขาย แสดงว่ามันบ่ออกแน่นอนคันเจ้ามือกันปึ๊บนี่ คือจังไหน ปกติเลขตัวนี้เจ้ามือขันว่ามันดันก็เจ้าสิหูจักก่อนหมู่นั่นในแวดวงกันเลขหวยเนาะ แต่สเกาคิดว่าโอ้มันแม่นแท้บ่แต่ว่าความแน่นอนก็เป็นสิ่งที่บ่แน่นอนอาจจะออกก็ได้หรือไม่ออกก็ได้ ก็ใช้สติวิจารณญาณดูเงินในกระเป๋าของท่าน ล้วงออกมา ซื้อใช้อย่างระมัดระวังนะฮะ เนาะเอาแคปหน้าจอไว้ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านเฮงๆร่ำรวยถูกหวยไปนำกันนะฮะขอให้มีโชคมีลาภงวดวันที่1มีนา2565วันนี้ก็จะเป็นวันที่เท่าไหร่แล้ว วันที่เท่าไหร่เนาะ วันนี้วันที่26 กุมภาพันธ์ 2565อีก2วันวันที่28อีก3วันหวยก็จะออกแล้วเอาขอให้ท่านผู้ชม สุขภาพแข็งแรงหายจากโรคภัยทุกท่านทุกคนไปใส่กันระมัดระวังนะฮะสำหรับคลิปนี้เดือนสกาวกับเดือนคนเดิมก็จะขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ